ทันข่าวภาคค่ำฟุตบอลไทย by นิชิโนะสไตล์ประจำวันที่ 13 กันยายน 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยนะครับเราข่าวฟุตบอลไทยเย็นนี้กันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวอะไรกันบ้างนะผมฟุตบอลไทยเย็นนี้ นิชิโนะล็อกเป้าแข้งรายแรกเข้าสู่ทีมชาติไทยไม่เคยติดทีมยุคนี้แม้แต่นัดเดียว โดยกันนี้ทางนิชิโนะล็อกเป้าแข้งรายแรกนะผมเข้าสู่ทีมชาติไทยและก็ไม่เคยติดทีมยุคนี้แม้แต่นัดเดียวนะฮะซึ่งงานนี้อากิระนิชิโนะกุนซือชาวญี่ปุ่นได้มอบหมายให้กับทีมงานสตาฟเดินทางไปเช็คฟอร์มผู้เล่นที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีในศึกฟุตบอลไทยลีกแมตช์รีสตาร์ทนัดแรกในเกมระหว่างสุพรรณบุรี FC พบกับนครราชสีมามาสด้า FC ในวันที่ 12 กันยายนนี้ โดยมีรายงานมาว่าทางอากิระนิชิโนะนะผมตั้งใจส่งทีมงานไปเช็คฟอร์มของสุพรรณทองสง ปราการหลังร่างยักษ์กัปตันทีมสุพรรณบุรี FC โดยเฉพาะเลยนะฮะเพื่อจะเรียกมาเป็นกำลังหลักของทีมในแนวรับทีมชาติไทยในยุคตนเป็นรวมถึงให้ทีมสตาฟเช็คฟอร์มผู้เล่นรายใหม่ๆนะฮะด้วยในเกมนี้ทางนี้ทางสุพรรณทองสงยังไม่เคยถูกเรียกติดทีมชาติไทยในยุคของอากิระนิชิโนะเลยแม้แต่ครั้งเดียวซึ่งเขาติดทีมชาติไทยครั้งล่าสุดในเกมฟุตบอลคิงส์คัพ 2019 ก่อนจะได้รับการบาดเจ็บนะฮะจะต้องพักยาวถึง 6 เดือนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ทางอากิระนิชิโนะมีกำหนดจะเรียกผู้เล่นเข้าแคมป์ในช่วงฟีฟ่าเดย์ในช่วงเดือนตุลาคมนี้โดยมีกำหนดเก็บตัวในวันที่ 7 ถึงวันที่ 12 ตุลาคมนี้เป็นครั้งแรกนะฮะเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับ 2 รายการสำคัญในช่วงต้นปีหน้าศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G เข้ารอบ 12 ทีมสุดท้าย และก็ AFF Suzuki ครับทวงคืนแชมป์จากเวียดนามนั่นเองแต่ผมเป็นว่างานนี้นะฮะอากิระนิชิโนะของเราก็เตรียมวางแผนไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็รอดูกันได้เลยนะฮะงานนี้สนุกอย่างแน่นอนครับ เราข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ไม่ต้องกลับมาแล้วโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นไปติวถึงที่กันเลยทีเดียวโดยกันนี้ฮาจิเมะโมริยาสึนะฮะกุนซือทีมชาติญี่ปุ่นวางแผนเตรียมการสำหรับทีมชาติในช่วงฟีฟ่าเดย์นี้ในช่วงเดือนตุลาคมนะฮะก็คือวันที่ 5 ถึงวันที่ 13 ตุลาคมนี้โดยหารือกับทางสมาพันธ์ฟุตบอลญี่ปุ่นนะฮะหรือว่า JFA ในการยกระดับทีมชาติช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ซึ่งทุกอย่างเต็มไปด้วยความยากลำบากทั้งเรื่องของการเดินทางและการจัดการผู้เล่นนะฮะรวมไปถึงโปรแกรมการแข่งขัน ฟุตบอลลีกในประเทศที่อัดแน่นโปรแกรมมากมายในช่วงเวลาดังกล่าวนั้น ซึ่งทางโซนเอเชียนะครับผมก็ได้ประกาศเลื่อนการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียออกไปเป็นปีหน้าในปี 2021 นั่นเอง โดยทาง Soccer Digest ผมสื่อของญี่ปุ่นรายงานมาว่าทีมชาติญี่ปุ่นจะเดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่ประเทศเนเธอร์แลนด์โดยจะเน้นเรียกผู้เล่นที่มาค้าแข้งอยู่ในยุโรปนะฮะมาทำการเก็บตัวฝึกซ้อมเนื่องจากทวีปยุโรปนั้นโปรแกรม FIFA Day ยังอยู่ในภาวะปกติตั้งแต่รอบที่ผ่านมาก็คือวันที่ 31 สิงหาคมถึงวันที่ 8 กันยายนนะฮะหลังการประชุมของสมาพันธ์ฟุตบอลญี่ปุ่น ทุกฝ่ายนั้นกำลังดำเนินการเรื่องของแผนงานและการเดินทางนะฮะและก็วางคิวอุ่นเครื่อง2เกมกับทีมชาติแคเมรูนและก็ไอวอรี่โคสต์เดิมทีวางคิวจะอุ่นเครื่องกับทีมในยุโรปและก็อเมริกาใต้แต่ติดปัญหาที่ทั้งสองโซนนั้นมีการแข่งขันในช่วงฟีฟ่าเดย์นั่นเองสำหรับโปรแกรมการแข่งขันอุ่นเครื่องทีมชาติญี่ปุ่นวางแผนไว้ในช่วงของการตั้งแคมป์ฝึกซ้อมในช่วงเดือนตุลาคมนะฮะที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ในวันที่ 9 ตุลาคมพบแคเมรูนวันที่ 11 ตุลาคมก็พบกับไอวอรี่โคสต์โดยผู้เล่นญี่ปุ่นในบิ๊กไฟว์ลีกยุโรปนั้น ก็จะเรียกมาหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นทาคุมิ มินามิโนะ โยชิโนริ มูโตะ ของสตุตการ์ดเกตาเอนโดของทางยูนิโอนเบอร์ลินริสึโดอันของบีเลเฟล ฮิโรกิซาซากิของมาร์เซ ยูโกะนากาโตโมะของมาร์เซ อิจิคาวาจิมะของเอลเซ่ทาเกฟุสะคุโบะของบิยาเรอันทาคาชิอินุอิของเออิบาชินจิโอกาซากิของอุเอกาทากิฮิโร่โทมิยาสึของโบโลญญาและก็มายะโยชิดะนะฮะของซามโดเรียนั่นเองโอ้โหนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะทีมชาติญี่ปุ่นก็เตรียมเรียกแข้งที่อยู่ต่างประเทศนะฮะกลับมาร่วมฝึกซ้อมกับทีมในช่วงเดือนนี้และจะมีการแข่งขันเตะอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ในช่วงเดือนหน้านะฮะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไร รอข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ซัปโปโรซ้ำโดนแซงทดเจ็บไร้ชัย9นัดติดชนาธิปลง64นาที โดยกันที่ทางคอนเซเลซัปโปโรนะฮะพลาดโอกาสเก็บแต้มไปอย่างน่าเสียดายหลังโดนอุระวะเรดไดมอนด์ยิงแซงเอาชนะในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะฮะที่ทำให้ขุนพลทัพคอนซะไร้ชัยในเกมลีกเป็นนัดที่9ติดต่อกันแล้ว โดยการแข่งขันฟุตบอลเจลีกในช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับผมมีการแข่งขัน7คู่โดยมีเกมที่นักเตะไทยลงสนามให้ได้ลุ้นเชียร์กันเริ่มกันที่คู่แรกนะฮะเวลา 11 นาฬิกาคอนซาเลซัปโปโรนั้นที่มีชนาธิปสงกสินและกวินนะผมพบกับทางอุระวะเรดไดมอนด์ โดยที่สนามซัปโปโรโดมเมืองฮอกไกโดเจ้าถิ่นทำผลงาน10นัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยเกมนี้ได้ชนาธิปสงกสินผ่านความฟิตลงสนามเป็นตัวจริงกันอีกครั้งโดยทำเกมรุกร่วมกับเจโบทอยศูนย์หน้าชาวอังกฤษขณะที่ทีมเยือนอุระวะเรดไดมอนด์2เกมหลังสุดไม่ชนะใครเสมอ1แพ้1รั้งอันดับที่7ของตารางคะแนน เริ่มเกมแม้เจ้าถิ่นครองบอลได้เป็นส่วนใหญ่นะผมชว่านาทีที่10นะฮะทีมเยือนมีโอกาสลุ้นทำประตูได้เมื่อชินโซโคโรกิหลุดเดี่ยวเข้าไปแต่กระดกบอลออกข้างไปอย่างน่าเสียดายอย่างไรก็ตามนาทีที่11นะผมชนาธิปสงกสินไปทำฟาวล์ทาคาฮิโร่นะฮะเซคิเนะในกรอบเขตโทษจนล้มลงไปผู้ตัดสินชี้เป็นจุดโทษทันทีและก็เป็นเคนยุซุงิโมโตะนะฮะสังหารไม่พลาดพาอุระวะเรดไดมอนด์ขึ้นนำไป1-0 เกมสวนกลับนั้นผมทีมเยือนเล่นงานเจ้าบ้านจนได้ประตูที่2เมื่อแนวรับทางคอนซาเลซัปโปโรนั้นลอยขึ้นสูงเลยครึ่งสนามแล้วเป็นทาคุยะอาโกอากิวางบอลยาวมาให้กับซูงิโมโตะหลุดเดี่ยวตั้งแต่กลางสนามแล้วลากบอลไปยิงผ่านตัวทาคานุริซูเกโนะเข้าประตูไปแบบง่ายๆนะฮะอุระวะหนีห่างไปเป็น2-0 ซัปโปโรนั้นพยายามหาทางทวงประตูคืนจนในที่สุดลูกเปิดจากริมเส้นของซัปโปโรนั้นก็ทำงานสักทีนะฮะนาทีที่ 31 เมื่อลูคัส เฟอร์นันเดสครอสบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษให้กับเจโบทรอยขึ้นโขกแล้วบอลย้อยเข้าประตูที่เสา 2 ทำให้เจ้าถิ่นนั้นไล่ตามตีเสมอเป็น 1-2 ถัดมาอีกแค่ 4 นาทีทัพคอนซาตามตีเสมอได้สำเร็จจากลูกครอสฝั่งทางขวาของอากิโตะฟุกุโมริที่เปิดมาให้กับเจโบทรอยเจ้าเก่าทะยานพุ่งมงเต็มใบนาที 35 นะฮะทั้งสองทีมเสมอกันไป 2-2 นั่นเอง จังหวะจบสกอร์ครั้งแรกของชนาธิปเกิดขึ้นนาทีที่ 56 นะฮะเมื่อเจ้าตัวได้ซัดด้วยซ้ายบริเวณกรอบเขตโทษแต่บอลไปตรงตัวของซูซากุนิชิซาวะในด่านของอุระวะเรดไดมอล นาที 64 มิชานะผมกุนซือทัพคอนซาปรับแท็กติกด้วยการส่ง2แข้งแซมบ้าอย่างอาเดสันโลเปสและก็ดักลาสโอลิเวล่านะฮะลงสนามแทนโยชิอากิโคมาอิและก็ชนาธิปสงกสินนั่นเอง โดยกันนี้คอนซาเลซัปโปโรแซงขึ้นนำมาเป็น 3-2 จนได้นะฮะ จากจังหวะลูกเตะมุมของฟุกุมุริปั่นโค้งด้วยซ้ายเข้ามาที่หน้าปากประตูแล้วบอลไปฉลับศีรษะของซูงิโมโตะนรับของอุระวะเรดไดมอนด์นะฮะเปลี่ยนทางผ่านมือของนิชิคาวะนาทีที่ 67 นั่นเอง โดยกันนี้เกมรับของทางซัปโปโรเจอปัญหากันอีกครั้งเมื่อปล่อยให้อุระวะเรดไดมอนด์ตามตีเสมอเป็น 3-3 นาทีที่ 75 จากลูกยิงของโทโมอากิมากิโตะที่เก็บจังหวะ 2 หน้าประตูโล่งๆนะฮะจิ้มบอลเข้าไปอย่างง่ายดาย ช่วงท้ายเกมนาทีที่ 90 ซัปโปโรพลาดโอกาสขึ้นนำกันอีกครั้งจากลูกโขกของโชโมกิทาคามิเนะตัวสำรองนะฮะแต่บอลเหินข้ามคานไปอย่างน่าเสียดาย ทว่าชุดเวลาบาดเจ็บมาตินุสนะผมแข้งสำรองของทีมเยือนพาบอลถึงเส้นหลังแล้วตบกลับไปให้กับคาอิชิบาโตะอีกหนึ่งตัวสำรองยิงทะลุแนวรับเจ้าถิ่นพาให้อุระวะแซงขึ้นนำไป 4-3 และจบเกมด้วยสกอร์นี้ซึ่งทำให้ทางคอนซาเลซัปโปโรนะฮะยังหาชัยชนะไม่เจอในเกมลีกนัดที่ 9 ติดต่อกันโดยหยุดไว้ที่ 14 คะแนนจากทั้งหมดการแข่งขัน 16 นัดนั่นเองสำหรับเกมนัดถัดไปของคอนซาเลซัปโปโรนะฮะจะออกไปเยือนซากานโดสึในวันพุธที่ 16 กันยายนนี้เวลา 7:30 น.นั่นเองครับ ส่วนรายชื่อ 11 ตัวจริงที่ลงสนามไปในช่วงเที่ยงของวันนี้นะฮะข้อทางฝั่งคอนซาเลซัปโปโรนั้นก็ได้แก่ทาคาโนริซูเกโนะเรียวสเกะชินโดฮิโรกิมิยาสวะอากิโตะฟุโกโมริลูคัสเฟอร์นันเดสฮาคุมะอาราโนะชุนตะทานากะไดกิซึงะโยชิอากิโคมาอิชนาธิปสงกาสินและก็เจโบทรอนครับส่วนว่าฝั่งอุรุวะเรดไดมอนด์นะฮะก็จะได้แก่ซูซากุนิชิคาวะโทมัสยอตเต็งทาคุยะอิวานามิ โทโมอากิมาคิโนะคาซึยะอิวาตาเกะเอเวอร์ตันทาคุยะอาโอกิทาคาฮิโร่เซคิเนะยูกิโมโตะ เคนยุซุงิโมโตะและก็ชินโซโคโรกินะครับ เป็นว่างานนี้นะผมทางนะฮะผมคอนเซเลสโปรของเรานั้นก็ไม่สามารถต้านทานอุรุวะเรดไดมอนด์ได้นะฮะก็พ่ายแพ้ไป 4-3 นะครับผมน่าเสียดายจริง จริงแล้วน่าจะชนะด้วยซ้ำไปนะครับต้องรอดูกันต่อไปว่าอนาคตนั้นมิชานั้นจะปรับแผนยังไงกันบ้างนะฮะให้ทางคอนซานั้นไม่พ่ายติดต่อกัน 9 นัดแบบนี้ต้องรอดูกันต่อไปในอนาคตนะครับ และนี่ก็เป็นนะผมทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by นิชิโนะสไตล์ประจำวันที่ 13 กันยายน 2563 โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับ